สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมวิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมขอพาทุกท่านครับมาอยู่ที่งานแถลงข่าวครับของบริษัทโซคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบริษัทขายตรงน้องใหม่ครับที่ขณะนี้ก็ได้มีการจับมือเป็นพันธมิตรกับสโมสร Air Force Central เอฟ ซี ครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งการจับมือที่เรียกว่าน่าที่จะสามารถต่อยอดสร้างการรับรู้ให้กับธุรกิจโซได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางทุกๆท่านนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีลงนามนะครับระหว่าง ทีมสโมสรฟุตบอล Air Force Central เอฟ ซี แล้วก็บริษัทโซน Corporate International Corporation จำกัดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทาง พิธีกรได้ ถูกการต้นได้กล่าวไปแล้วว่า นะครับในส่วนของปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของ ฟุตบอลอาชีพเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ ในไทยเนี่ยเราถือว่าในประเทศไทยตอนนี้เรากำลังอยู่ในอยู่ในขั้นที่เรียกว่า มีการส่งเสริมนะครับแล้วก็มีการพัฒนาที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วนะครับจะเห็นว่าในการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมานั้นการแข่งขันสูงมากนะครับแล้วก็ หลายๆทีมนะครับที่ที่ประสบความสำเร็จนะครับด้วยสิ่งที่คิดว่ามันเกิดจาก พลังหรือแรง ผลักดันที่เกิดจากความมุ่งมั่นนะครับของการทำทีมหรือการบริหารทีมนะครับไม่ใช่เกิดจากในสิ่งที่ใช้ลักษณะของการใช้เงินมากๆมาทำทีมแต่ว่าความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราต้องต้องเป็นทีมที่มีความมั่นคงนะครับความมั่นคงจะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิดจากการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆครับโดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชนที่ช่วงนี้ ก็เริ่มมีบทบาทในการเข้ามาช่วยครับโซนะครับก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่มีนวัตกรรมนะครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ถามว่าจำเป็นไหมผมว่ามีความจำเป็นอย่างมากครับเพราะว่าการที่นักกีฬาเนี่ย เมื่อเล่นกีฬาแล้วเนี่ยสิ่งที่ มีส่วนประกอบสำคัญคือเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับซึ่งขณะนี้จะเห็นว่า มีความจำเป็นและสำคัญกับนักกีฬาอย่างยิ่งนะครับดังนั้น เป็นความโชคดีของทีมสโมสร Air Force Central เอฟ ซี ครับในการที่เราได้พันธมิตรดีๆอย่างโซนะครับ Corporation International เนี่ยนะครับมาเป็นพันธมิตรนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของโซนั้นจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์นะครับให้กับนักกีฬาแล้วก็ทีมได้โดยตรงนะครับ ผมหวังยิ่งๆว่า ในการที่โซเข้ามาให้การสนับสนุนบริษัท หรือทีมของ Air Force ในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่ทำให้ ขีดความสามารถของนักกีฬาของเราหรือนักฟุตบอลของเราที่มีอยู่นั้นสามารถที่จะมีศักยภาพหรือมีขีดความสามารถที่ดีนะครับแล้วก็เป็นทีมหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า จะเป็นทีมที่ เราจะใช้ทุกๆส่วน นะครับที่ประกอบกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องกับนักกีฬาโดยตรงนะในเรื่องของการเสริมสร้าง ศักยภาพในขีดความสามารถก็ดี หรือในเรื่องของการดูแลรักษานักกีฬาเมื่อมีสภาพเจ็บป่วยก็ดีตรงนี้เป็นสิ่งที่ถ้าสามารถดำเนินการได้หรือทำได้นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นความท้าทายนะครับของทีม Air Force แล้วก็ โซในการร่วมมือในการ ที่จะต้องทำให้กิจกรรมตรงนี้นะครับประสบความสำเร็จในอนาคตได้อย่างดีนะครับ ในนามของบริษัท Air Force Central เอฟ ซี ก็ต้องขอขอบคุณทางโซนะครับที่ได้ ร่วมเข้ามาเป็นพันธมิตรในการที่จะดำเนินการ ในโอกาส อันใกล้นี้นะครับ ถึงแม้ว่า ฟุตบอลเปิดฤดูกาลมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการสนับสนุนต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าทีมของเรานั้น เป็นทีมที่ มีความตั้งใจที่ดีนะครับแล้วก็ได้ผู้สนับสนุนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผลที่ออกมาก็น่าจะเป็นผลที่ดีในเรื่องของการแข่งขันต่อไปครับ ผมขอขอบคุณโซอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาทำข่าวในครั้งนี้ครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นการจุดประกายนะครับในเรื่องของความร่วมมือกันระหว่าง ทีมฟุตบอลนะครับทีมนักกีฬาและทีมผู้ให้การสนับสนุนโดยตรงกับนักกีฬาคือโซครับขอบคุณมากครับ
กราบสวัสดีท่านประธานสโมสรท่านพลอากาศเอกอานนท์จริยพันธ์นะคะท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรติตลอดจนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะคะที่ในฐานะ บริษัทโซคอร์ปอเรชั่นเพนทิโอเซียนนท์นะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับให้ได้รับโอกาสในการร่วมสนับสนุน สโมสร Air Force Central เอฟ ซี ในครั้งนี้นะคะ ดังที่เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าทางสโมสรได้มีการจัดตั้งมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ก็มีประวัติซึ่งมีเกียรติความเจริญรุ่งเรือง ประวัติความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ความสำเร็จมากมายตลอดในการแข่งขันที่ผ่านมา ด้วยความเอาใจใส่ดูแลใกล้ชิดของคณะผู้บริหาร ทีม แล้วก็ ด้วยความมุ่งมั่นของทีม Staff Coach ตลอดจนความมีระเบียบวินัยในการฝึกฝนทุ่มเทอดทนของ คณะนักฟุตบอลทุกท่านนะคะ ย่อมเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทีม Air Force Central เอฟ ซี ประสบความสำเร็จในวันนี้ และ ความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้น ในโอกาสนี้โอกาสที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับโซณวันนี้ ซึ่งโซก็เช่นกันดำเนินธุรกิจมาแล้วกว่า สอง ปีก็มีการเจริญเติบโตอย่างมากมายต่อเนื่องเนื่องจากประสิทธิภาพของสินค้าเอง เราจึงยินดีที่จะนำผลิตภัณฑ์ นำสู่สังคม แล้วก็ ยินดีที่ได้รับเกียรติจากทางคณะทีมงานของ Air Force Central เอฟ ซี ณวันนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพหรือสร้างความแข็งแรงความสดชื่นใน ทั้งก่อนการแข่งขัน และระหว่างการแข่งขัน และก็หลังการแข่งขันด้วยสินค้าโซทั้ง สาม ชิ้นนี้ และคงจะมีอีกหลาย ๆ ชิ้นต่อเนื่องมานะคะ ด้วยบริษัทโซเองเนี่ยมีแนวทางในการพัฒนาค้นคว้าและวิจัยใน Science Center นะคะ ที่ทำให้มีการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง หลักการของสินค้าเราก็คือมี สาม หลักการหลักก็คือพลังงานทางที่ได้จากอัญมณีทองคำและแร่เงิน ทั้งหมดด้วยคุณค่าของสินค้าของโซเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ จึงเป็นแนวทางในการที่เราสามารถนำเข้าสู่การสนับสนุนในโครงการนี้ได้นะคะ อย่างสมบูรณ์อย่างแท้จริง เนื่องจากสินค้าเราทั้ง สาม ชิ้น ชิ้นที่ หนึ่ง ก็คือ Hydro Solution ก็จะเป็นน้ำพลังงานที่มีแค่อัญมณีทองคำและแร่เงินนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เห็นถึง เราจะทำให้เห็นถึงคุณลักษณะภายนอกที่นักกีฬาของเราเนี่ยทั้งลงลงสนามระหว่างการฝึกซ้อมระหว่างสนามเอง แล้วก็หลังก็จะเผชิญอยู่ในสภาพทั้งแดดร้อนฝนหนาวทุกๆสภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ทั้งภายนอกส่งไปถึงภายในได้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองก็เป็นมัสเซล มัสเซลอย่างที่ท่านคุณต้นนะคะ ได้พูดถึงในช่วงต้นก็คือว่า เรื่องราวของมัสเซลก็อย่างที่ว่าก็คือก่อนระหว่างและหลัง ก่อนก็คือเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย ระหว่างก็คือเพื่อให้ประสิทธิภาพร่างกายดีขึ้นในระหว่างการแข่งขัน หรือระหว่างการใช้ประสิทธิภาพของร่างกายเราเองทำให้มีความอดทนมากขึ้นวิ่งได้นานขึ้น มีศักยภาพดีขึ้นนะคะ และก็หลังหลังนี่ก็คือเป็นผลลัพธ์ว่าเราเรามีการวิ่งได้ดีขึ้นอย่างไร แล้วก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างไร แล้วก็หลังในอีกอีกรูปแบบนึงก็คือ เมื่อเกิดอาการเจ็บปวด เราสามารถลงใช้และช่วยเหลือทำให้ลดอาการที่จะต้องส่งเข้าหาแพทย์ได้อย่างรวดเร็วมากน้อยแค่ไหนบ้าง ฉะนั้นด้วยโซเองเนี่ยมีความมั่นใจว่าเราสามารถทำได้ทั้งก่อนระหว่างและหลังได้อย่างสมบูรณ์ เราจึงเน้นประเด็นนี้ว่าเราอยากเข้าถึงนักกีฬาทั้งหลายที่มีประสิทธิภาพมีมีระเบียบวินัยในการฝึกฝนตนเองทำให้ได้ผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นชิ้นที่สามก็จะเป็นเรื่องของ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็น Gel เป็นอาหารเสริม ในเชิงของสุขภาพทางด้านการขยายหลอดเลือด สสารที่ใช้เป็นหลักก็คือเรื่องของถั่งเช่า อาจจะได้ยินกันมากในณวันนี้มากว่าเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ แต่ทางโซเองและคณะนักวิจัย Science Center เนี่ยก็วิจัยถั่งเช่าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เราเรียกว่าที่สุดในโลกเลยด้วยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นสารธรรมชาติอย่างสมบูรณ์จริงๆ ก็ทำให้เรื่องของการไหลเวียนเลือดเราในสมบูรณ์ว่าความยืดหยุ่นจากภายในเนี่ยจะได้มาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ประกอบกันทั้งสามอย่างทั้งภายในและภายนอกก็จะเห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีเยี่ยม เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งใจที่จะสนับสนุน สโมสร Air Force Central เอฟ ซี ในครั้งนี้ก็อยากจะให้บรรลุเป้าหมายด้วยความเป็นเลิศอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ทางบริษัท Seoul Corporation International ก็ยังเชื่อมั่นในนวัตกรรมในการค้นคว้าพัฒนาวิจัยที่จะผนวกเอาศาสตร์ของพลังแห่งชีวิตเข้าสู่วิทยาศาสตร์ ณ วันนี้ได้อย่างสมดุลปลอดภัยปลอดจากสารต้องห้ามทั้งปวงที่คณะกรรมาธิการฝ่ายการแพทย์และการควบคุมตามระเบียบที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลได้กำหนดไว้นะคะ ประสานกับการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในการตรวจสอบสมรรถภาพเก็บข้อมูลสถิติการพัฒนาของนักกีฬาทุกๆด้าน ทำการวิเคราะห์ประเมินผลพร้อมวางแผนสร้างการพัฒนา อย่างสม่ำเสมอและด้วยความเอาใจใส่ใกล้ชิดของทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ จะสามารถทำให้การร่วมมือในครั้งนี้ของบริษัทโซและทาง Air Force Central เอฟ ซี เป็นไปอย่างบรรลุเป้าหมายอันเป็นเลิศ ขอให้มีความสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการจับมือร่วมกับสโมสร Air Force Central เอฟ ซี ของโซในครั้งนี้ครับซึ่งน่าที่จะสามารถตอกย้ำและสร้างแบรนด์ของธุรกิจได้เป็นอย่างดีทีนะครับสำหรับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปพบกับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารค่ายโซครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะ หุ่นดี firm ค่ะ ดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้น